คือการเล่ามาอย่างเงี้ยผมว่าพี่ตุ๊กกี้ก็คงกว่าจะผ่านในช่วงจุดนั้นมาได้อะ
อย่าเรียกว่าพี่เป็นปราชญ์อย่าเรียกพี่ว่าเป็นกูรูนะเรียกพี่ว่าเจ็บมาเยอะ
อืม
อืม
พี่เจ็บมาเยอะพี่เป็นคนที่ไม่ได้เล่ามาเพราะว่าอ่านหนังสือเยอะเลยพี่ตกผลึก
อ่ะจากสิ่งที่เจอจากสิ่งที่ได้เจอมาเอง
โอ้เยอะมาก
การซ้อมหัวเราะกับตัวเองหน้ากระจกเป็นอะไรที่ยิ่ง
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เจ็บปวดมากนะในมุมผมอะ
เจ็บปวดมากกับการที่คนเราจะขำอะแต่กูต้องไปปิดปากเพราะกลัวคนไม่ชอบอะ นั่น กลับบ้านมีร้องไห้ไหมความอึดอัดตรงเนี้ยมันคือเหมือนมัน
ซึ่งจริงๆตอนนั้นน่ะ
เราก็จริงๆมันมีความสุขนะ
ผมว่าตอนนั้นจริงๆมันไม่ใช่มีแค่เรื่องนี้ด้วยอะมันเมาส์ไปถึงเรื่องอื่นด้วย
ใช่ใช่ใช่มันเขาเรียกว่าความโด่งดังอ่ะมันหอมหวานนะมันหอมหวนนะ
ถูกไหมมันเมาส์ไปถึงความ แต่มันแลกมากับ
แต่มันแลกมาด้วยความที่ไม่เป็นตัวของตัวเองซึ่งยากมากกับการที่จะเป็นตัวของตัวเองในยุคคนที่เกิดมาเฟื่องฟูพร้อมฟรีทีวี
อืม ครับ
ออกไปไม่ขำคือหนักละถ้าไม่ขำอ่ะอย่าคุณอย่าคิดว่า